อือหือ นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ นี่ ขนมเข่ง ผลงานค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ เช้านี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูก็จะขอนำเสนอสิ่งที่คุณครูได้มาเมื่อคืนค่ะ เมื่อคืนก็มีพัสดุกล่องนี้นะคะ ส่งมาถึงบ้านเลยนะคะ เจ้าหน้าที่น้องที่นำส่งเขาเพิ่งจะมาถึงคิวส่งให้คุณครู คุณครูก็เลยรู้สึกตื่นเต้นหน่อยนึงค่ะ อันนี้คุณครูสั่งนะคะ เร็วมากเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในกล่องนี้เป็นอะไรนะคะ นี่ค่ะ มา มาร่วมชมกันเลยนะคะ ว่ากล่องนี้จะได้มาตรงกับ จุดประสงค์ของครูที่สั่งหรือไม่นะคะ แล้วก็คุณภาพ เป็นอย่างไรนะคะ ตามคำโฆษณาหรือไม่ เรามาดูกันเลยว่าในกล่องนี้คืออะไร นี่ค่ะ นี่มันคืออะไร เดี๋ยวมัน หม้อทอดค่ะ นี่หม้อทอด กรอบไร้น้ำมันดิจิตอลนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยนะคะ แน่นหนาดีมาก นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อไปนะคะ ตรงค่ะ ตรงตามสเปคที่สั่ง นี่ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปทดลองใช้กันนะคะ ตอนนี้เราจะทดลอง ด้วยสิ่งนี้ค่ะ ขนมเข่ง เราแช่แข็งไว้นานแล้ว ตอนนี้เราเอาออกมา ก็อยู่ในสภาพเป็นขนมเข่งทานได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดลองว่าเมนูที่เราจะใช้หม้อทอดไร้น้ำมันดิจิตอลเนี้ย จะออกมาเป็นอย่างไรกับขนมเข่งที่คุณครูจะทดลองนะจ๊ะ เราก็มา ทดสอบกันนะคะ หม้อทอดไร้น้ำมันดิจิตอลกับขนมเข่ง เราจะลองมาทำดูนะคะว่าเมนูนี้จะออกมาเป็นอย่างไร นี่ ใช้ความร้อนเท่าไหร่นะ
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ แล้วก็เวลา
สิบนาที
อ่า โอเค นี่ ข้อดีของเขาเราก็จะสามารถมองไปภายในได้ หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ทดลอง เซตแรกเลย
ปวดหัวกันอยู่เนี่ย
ชักปลั๊กก่อน เพื่อความปลอดภัย เริ่มดูกันเลยนะคะ
เออ เออ
อือหือ
ใครก็ไม่
นี่
ถ้าต่อไปมันมีปัญหาก็ไม่อืดกันทั้งหมดเลย
นี่ค่ะ นี่
เออ ใช่
ขนมเข่ง
อืม เออเดี๋ยวก็ต้องเรียกเดี๋ยวก็
ผลงานค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
กันแล้วไง เออ เราคุยเราพูดแล้ว บอกเขาไม่ต้องมายุ่งแล้วให้อยู่ที่ตึกข่าวสดเออไม่งั้นไม่จบเราบอกอย่างไม่งั้นไม่จบ เดี๋ยวรายละเอียดก็คือเดี๋ยวเราจะพิมพ์ลงไปในไลน์กลุ่ม
กรอบ
ก็คือมีมาตอนนี้มีมาก็ต้องทำแผน
เข่งนะคะ ขนมเข่ง ทอดนะคะ เป็นผลงานของหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะนี่ด้านนี้ออกมาเป็นอย่างนี้เลยค่ะ รสชาติและก็ลักษณะก็เหมือนขนมบ้าบินนะคะ อร่อยมาก
แต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์นะ
อืม อร่อยค่ะ ลูกอยากทดลองค่ะ ทดลองอีกอย่างหนึ่งนะคะ เอากุนเชียงมาหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วเราก็จะลองเข้าหม้อ ทอดไร้น้ำมันกันนะคะ ขำเมื่อกี้เราลืมเอากระดาษ
อืมไม่ได้ดูด้วยแหละแม่ เอาไฟที่
เปิดตรงไหน เปิดตรงตุ่มตุ่มนี้
เมื่อกี้แม่ เอาไฟร้อยแปดสิบ เวลาเอาสัก
สองนาที เพราะว่าพรุ่งนี้
มันสุกอยู่แล้วใช่ไหมเอาห้านาทีก็ได้
อ่า เหรอไม่ไหม
เพราะเมื่อกี้ตั้งสิบนาทีอ่ะสามนาทีก็ได้สี่อ่ะ
อ่า โอเค
โอเคแล้ว
อ๋อ จุดนี้เป็นจุด แค่นั้นเองเราไม่ได้
แม่ก็ดูว่าเดี๋ยวมันจะไหม้หรือมันไม่ไหม้แม่ก็ดูจากตรงเนี้ยพอมันไฟอันนี้คือปิดไฟไม่ใช่เปิดไฟ
อืม โอ้สวย อันนี้
มีไหม้นิดหน่อย
อ่างั้นเดี๋ยวเราก็ต้องลดเวลานะอืม
ลดเวลา ลดลดความร้อน
อืมอ๋อลดความร้อนเมื่อกี้เราตั้งร้อยแปด
ร้อยแปดสิบ
เราก็ตั้งเหลือร้อยหก
ร้อยห้าสิบ
ห้าสิบนี่ กุนเชียงกุนเชียงค่ะ นี่ เราก็ทดลอง หม้อทอดไร้น้ำมันเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เราถือว่าเราตั้งความร้อนเยอะไป ครั้งหน้าเราก็ลดหน่อย